วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะวันนี้เราจะมาท่องวิธีการบอกวันที่เป็นภาษาญี่ปุ่นกันครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใ hey, ห้แจ p ปน e ิสรายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมสันชิโร่เช่นเคยครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะการบอกวันที่เนี่ยก็เป็นภาษาญี่ปุ่นที่พื้นฐานพื้นฐานมากๆที่ควรจะจำให้ได้เลยครับแต่ว่าวิธีการบอกวันที่นั้นจะมีข้อยกเว้นเยอะนิดหนึ่งอยากให้ใช้เวลาแล้วก็ค่อยๆท่องกันไปดูนะครับจะต่างกับภาษาอังกฤษโดยลิบลับเลยเพราะว่าภาษาอังกฤษเขาจะท่องเป็นลำดับที่ใช่ไหม first second third fourth fifth ไปเรื่อย แต่ภาษาญี่ปุ่นนั้นต้องจำแยกแยกันหมดเลยครับอ่ามียังไงบ้างเรามาดูกันไปทีเดียวแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปให้ตอนท้ายว่าต้องจำยังไงบ้างครับเริ่มจากวันที่หนึ่งจะออกเสียงว่าจีตาจิจีตาจ,จ,ตจิแต่ว่าถ้าจะออกเสียงว่าหนึ่งวันจะต้องออกเสียงว่าอิจินิจิ1日ごくついたิ จะใช้บอกว่าวันที่วันที่หนึ่งแต่อิจินิจิจะใช้บอกระยะเวลาว่ากี่วันอิจินิจิก็คือ1วันครับต่อไปวันที่สองฟุจิกะฟุจิกะก็ออกเสียงคล้ายฟุตัดจนะึเนาะก็จำว่ามีฟุนำหน้าฟุตัดจึแล้วก็วันที่2ก็เลยกลายเป็นฟุจิกะครับคำว่าฟุจิกะเนี่ยสามารถ แปลว่าระยะเวลาสองวันก็ได้ด้วยครับต่อไปวันที่3มิกะมิกะวันที่3ในที่นี้คาว่ามิกะใช้แปลว่าระยะเวลา3วันก็ได้ด้วยครับก็จำว่าคล้ายๆกับพิตโจตโจ,จือิ a ตจือมิจอ่าอันนี้ก็เป็นมิกะครับต่อไปวันที่4ยกะยกะยกกะ ก็ยังคล้ายๆกับทตจือทตจือมิตจืยดจือ่าอันนี้ก็เลยกลายเป็นยกกะนะครับแล้วคำว่ายกกะก็แปลว่าระยะเวลา4วันได้เหมือนกันวันที่5 t อิจกะอิจกะคำว่าอิจกะก็มีความหมายว่า5วันได้ด้วยครับต่อไปวันที่6 m มุยกะมุยก หรือแปลว่าระยะเวลา6วันก็ได้ด้วยครับสำหรับคำว่ามุ i กะวันที่7 n a n นาโนกะนาโนกะหรือแปลว่าระยะเวลา7วันก็ได้ครับสำหรับคำว่านาโนกะวันที่8ออกเสียงว่าโยกะโยกะแปลว่าระยะเวลา8วันก็ได้เหมือนกันครับวันที่9 โคโกโนกะโคโกโนกะหรือแปลว่าระยะเวลา9วันก็ได้ครับคำว่าโคโกโนกะเนี่ยจะมีเป็นอะไรเป็นอะไรที่ยูนิคมากๆเลยคำหนึงอาจจะต้องจำไปเลยครับว่าวันที่9เนี่ยคือโคโกโนกะพยายามท่องนิดหนึ่งนะครับแล้วก็วันที่10 t โทกะโทกะหรือแปลว่าระยะเวลา10วันก็ได้เหมือนกันครับ สำหรับวันที่ตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่10เนี่ยถ้าใครรู้วิธีการนับจำนวนจาก1ถึง10แบบที่ลงท้ายด้วยจึที่เป็นตจือฟตจือมิจืยดจือิจืจ u มุจพวกนี้ก็จะจำวันที่ได้ง่ายขึ้นนิดนึงครับแต่ว่าจะมีตัววันที่1กับวันที่9ที่ออกเสียงไม่เหมือนเพื่อนเลยไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องเลยก็จำไปนิดนึงเนาะ ส่วนวันที่11เป็นต้นไปจะเริ่มง่ายขึ้นแล้วครับวันที่11บเอ็ดจูอิจินิจิจูอิจินิจิหรือแปลว่า11วันก็ได้ครับวันที่12บสองจูนินิจิจูนินิจิแปลว่า12วันก็ได้เหมือนกันวันที่13บสามจูซังนิจิจูซังนิจิหรือแปลว่า13วันก็ได้ วันที่14บสี่จยกะจกะ,กกะหรือแปลว่า14วันก็ได้แต่สังเกตว่าถ้าลงท้ายด้วยเลขสเขาจะไม่ออกเสียงเป็นจุยงนิจิแต่จะเปลี่ยนเป็นจ u ย o k ก,กะนะครับต่อไปวันที่15บห้าจูโกนิจิจุโกนิจิแปลว่า15วันก็ได้เหมือนกันต่อไปวันที่16บหกจุรกุนิจิ 16นิจิแปลว่า16วันก็ได้ต่อไปวันที่17 17ชนิจิชนิจิแปลว่าระยะเวลา17วันก็ได้สังเกตว่าคำว่าวันที่17เนี่ยจะออกเสียงว่า17ชนิจินะครับไม่ได้ออกเสียงว่า17นาณะนิจิคำว่า1ูนก็ออกเสียงได้แต่ว่าจะเป็นแบบใช้เวลายืนยันทางโทรศัพท์ที่ มันจะมีเสียงจูแล้วก็อะไรจิเย,ย,ยอะๆอีกเช่นจูอิจิจูชิจิหรืออาจจะเข้าใจเป็นเลขอื่นเขาก็จะยืนยันด้วยคําว่าจูนานิจิครับเวลาคุยโทรศัพท์ในบางครั้งต่อไปวันที่18จูฮัจินิจิจูฮัจินิจิแปลว่าระยะเวลา18วันก็ได้วันที่19จูคุนิจิจูคุนิจิ แปลว่าระยะเวลา19วันก็ได้สังเกตว่าคำว่าจูคุนิจิวันที่19เนี่ยจะออกเสียงว่าจูคุนะครับแล้วก็เติมนิจิต่อไปวันที่20อันนี้พิเศษสุดๆต้องจำไปครับคือคำว่าฮัตสึกะฮัตกะซึ่งมันจะใกล้เคียงกับคำว่าอายุ20ที่ใช้คำว่าฮัตตาจิครับ ฮัตสึกะก็แปลว่าระยะเวลา20วันได้เหมือนกันแล้วหลังจากวันที่20ก็จะออกเสียงคล้ายๆเหมือนกับวันที่ 11, 12, 13ไปเรื่อยๆครับแต่ก็จะมีเสียงยกเว้นอยู่คือเลข4ใช่ไหมเลข7แล้วก็เลข9ได้แก่วันที่24ก็คือนิจูโยกะนิจูยกะหรือแปลว่า24วันก็ได้ส่วนวันที่27ก็คือ นิจุจินิจินิจนจิ i ิิหรือแปลว่า27วันก็ได้ครับแล้วก็วันที่29ก็คือนิจ u คุนิจินิจุคุนิจิหรือแปลว่าอะไรเวลาเวลา29วันก็ได้ครับส่วนถ้าจะถามว่าวันที่เท่าไรก็ใช้คำว่านั่นที่แปลว่าอะไรกับคันจินิจิที่แปลว่าวัน นันนิจิจะแปลว่าวันที่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าถามว่ากี่วันอันนี้อดใจไว้นิดนึงเอาไว้ชินก่อนว่าวันที่เท่าไหร่พูดว่านันนิจินะครับสรุปตั้งแต่วันที่1นึถึงวันที่ส1เลยเนี่ยที่ต้องท่องหลักๆเคยคือวันที่1-10ถึง10แล้วก็วันที่20ครับที่ต้องจำพิเศษไป ส่วนวันที่2 1เป็นต้นไปเนี่ยจะออกเสียงเหมือนกับตัวเลขเวลาเรานับเลขปกติแล้วก็เติมนิจิลงไปยกเว้นเลขที่ลงท้ายด้วย4ที่จะต้องเปลี่ยนเสียงเป็นยกกะตลอดแล้วก็เลข7ที่ออกเสียงเป็นชิจิแล้วก็เลข9ที่ออกเสียงเป็นคุนะครับคำศัพท์ต่อไปคำว่าอิจึที่แปลว่าเมื่อไหร่คำว่าอิจึเนี่ยจะใช้ถามเวลาแบบกว้าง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 ใช้ถามได้ทั้งวันที่เวลา ตอบก็ต้องดูบริบทว่าจะให้ตอบละเอียดแค่ไหนอาจจะตอบเป็นวันในสัปดาห์แล้วก็วันที่แล้วก็เวลาหรืออาจจะแค่เวลาเฉยๆเพราะว่าคุยกันดูเรื่องแล้วว่าทําอะไรตอนไหนในวันนี้เนะี่ยอย่างนี้ครับแล้วก็มีให้ทวนคําศัพท์เพิ่มอีกนิดหนึ่งที่อยู่ในบทนี้ครับคือคําว่าท่านโจบิท่านโจบ,โบิแปลว่าวันเกิดครับ เวลาจะอวยพรวันเกิดใครเนี่ยเราก็จะพูดแบบสุภาพก่อนเลยว่าทั n นโจบิโอมเดโตโ gozaimasu ทันโจบิโอมเดโตโ g o z a i m a s แปลว่าสุขสันต์วันเกิดนะครับสุขสันต์วันเกิดนะคะหรือถ้าจะพูดกับเพื่อนที่ค่อนข้างสนิทก็อาจจะพูดแค่ว่าทั n นโจบิโอมเดโตทันโจบิโอมเดโต คำศัพท์ที่เราเรียนรู้ในวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันเอาล่ะเราจะมาทวนคำศัพท์กันครับอาจจะยังไม่คาดหวังให้ฟังปุ๊บจำได้ปั๊บเลยนะครับก็มาทวนไปด้วยกันละกันเนาะเอาล่ะเริ่มจากวันที่ตั้งแต่วันแรกเลยสีตาจิสีตาจิวันที่หนึ่งแต่ถ้าหนึ่งวันจะออกเสียงว่าอิจินิจิอิจินิจิ ฟุจิกะฟุจิกะวันที่สองหรือสองวันมิกะมิกะวันที่สามหรือสามวันยกกะยกกะวันที่สี่หรือสี่วันอิตซกะอิตซกะวันที่ห้าหรือห้าวันมุยกะมุยกะวันที่หกหรือหกวันนาโนกะนาโนกะ วันที่7หรือ7วันโยกะโยกะวันที่8หรือ8วันโคโกโนกะโคโกโนกะวันที่9หรือ9วันโทกะโทกะวันที่10หรือ10วันจูอิจินิจิจูอิจินิจิวันที่11หรือ11วันจูนินิจิ

16รนิจิวันที่16หรือ16วัน1 7จินิจิยูนิจิวันที่17หรือ17วัน1 8ฮัจินิจิ18จินิจิวันที่18หรือ18วัน19คุนิจิยูนิจิวันที่19หรือ19วันฮัจกะฮั i ิก วันที่20หรือ20วันแล้วก็อยากให้จำเลขที่พิเศษไว้หน่อยก็คือ 24, 27แล้วก็29ได้แก่ Nijuyoka Nijuyoka วันที่24หรือ24วัน Nijujujichinichi Nijujujichinichi วันที่27หรือ27วัน Nijujukunichi นิจุคุนิจิวันที่29หรือ29วันถ้าจะถามว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ก็จะถามว่านั่นนิจินั่นนิจิวันที่เท่าไหร่หรือถ้าเราจะถามเวลาแบบกว้างกว่านั่นนิจิก็จะใช้คำว่าอิจ u อิจแต่ถ้าออกเสียงแบบคำถามก็อิจ u ไปเลยก็ได้ครับแปลว่าเมื่อไร่ ท่านโจบ t a ท่านโวันเกิดท่านโจบ o m โอเมเดโตโกไซมัสท่านโจบีโอเมเดโตโกไซมสุขสันต์วันเกิดนะครับท่านโจบ o โอเมเดโตท่านโจบสุขสันต์วันเกิดเท่านี้แล้วครับวันนี้แล้วถ้าคุณติดตามรายการให้แจ็ปน,นิสมาตั้งแต่เอพิโซดที่1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด2277คำและสำนวนครับติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการให้เจแปนนิสกับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวันได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับถ้าชื่นชอบรายการให้เจแปนนิสก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตะไอมาโชสวัสดีครับ